วันนี้จะมาเล่นแบบ SCP 3008 ขั้นตอนแรกต้องทำอะไรนะไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้ แค่ไม่เคยทำคลิป เคยเล่นอยู่แค่ไม่เคยทำคลิป ไม่เคยทำคลิปในแบบ SCP 308เลย ขอหาของ เดี๋ยว ไม่ต้องหาของเสกมาได้เลย เสกมาได้เลย นี่คือบล็อกอะไร ลองแตะดู แตะดู อ่ะ เดี๋ยวบล็อกอะไร น้องหายมา นี่มันเป็นบล็อกอะไรอะบล็อกอะไรเหรอ เมื่อกี้ตายไปไหน โอ้ 800 กิโล โอ้ 500 700ไกลมาก แล้วข้างล่างบล็อกหินอะไร หินทำอะไรได้ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะไรถึงกระเด็นมานี่บล็อกหินทำอะไรให้กระเด็น เดี๋ยวนะ แปลกๆ เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปข้างบนชั้นวางของ เดี๋ยวจะเสกบันไดมา เดี๋ยวจะหาทางออกดีไหม งั้นคลิปนี้ก็จะมาหาทางออกกัน วิ่งไปให้ทั่วตอนนี้หยุดเวลาอยู่ แบบนี้ก็ไกลเหมือนกันนะ โห จะมีทางออกไหมแบบนี้ เดี๋ยวค่อยดูเรื่อยๆ เดี๋ยวอยากดูขั้นรอดไหม ไม่ใช่อยากดูข้างนอกเกมเมื่อกี้พูดผิด แค่เดี๋ยวเว้นไปนานละไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใช่ไหม ต้องหาประตูให้ได้ ใช่เดินกลับมาทางเดิมไหม เคยลองหาทางออกชอบวนกลับมาทางเดิม ครั้งนี้จะได้ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก็สวย เดินไกลมาก โอเคตอนนี้ก็ได้เดินมาไกลไม่รู้ว่าจะเจอทางออกยัง ฮะไหนอะไรสีออกขาว หา เย้ทางออกทางออก เข้าไปกัน เดี๋ยว ทำไมถึงออกไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มัน คือ เดี๋ยวนี่ใช่ทางออกเหรอ เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่ทางออกใช่ไหม มันคืออะไร ทีวีเหรอ ทีวีเหรอ ทีวี เอ้าทีวี นี่ซื้อ VIP นะ แล้วใคร เอาทีวี มาวาง มาทำเป็นทางออก แล้วทำไมถึงมันเป็นทีวี ทำไมเป็นทีวี ทำไมมันเป็นทีวี นม เดี๋ยวจะให้ดูไม่ใช่ทีวี ถ้าเป็นประตูจริงๆจะยกไม่ได้ถ้าเป็นทีวี ยกได้ นะ จะกดตัว E ค้าง นั่นไงทีวีเลย ทีวีจริงๆ ไม่ใช่ทีวี ไม่ใช่ประตูทางออก ทีวี โอ้เดี๋ยว ถ้ากลางคืนก็สวย เดี๋ยวดิ ดูแบบว่าเหมือนทางออกเลย ไปต่อ ไปต่อเลย โอ้ my god ทำไมถึงมันเป็นอะไรสูงนะ สูงเท่าไหร่เท่านี้ก็สูงแล้วนะ เฮ้ย อุ๊ย จื๋อเสียว อีกอันนึง ทำไมเสียงมันลอย ต่อจากอันนี้ ไม่รู้ว่าจะยาวเท่าไหร่ ป้า ไม่ ฮะ เดี๋ยว มี SCP อยู่ด้วย เดี๋ยว SCP มาตอนไหน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้เสก SCP มาเลย SCP มาตอนไหนก็ไม่รู้ แปลกมาก โอเค ก็เดี๋ยวจะให้สูงกว่าเมื่อกี้อีกนะ พอดีว่าเมื่อกี้ร่วงลงมา แรงมาก นี่คืออะไร ไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็น ดูดิ ฮะ ไม่ฝึกงาน ไม่รู้ คือ ที่อยู่ไหน แต่มันก็ไม่ยาก ต้องปีนขึ้นไปอีก อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ อย่างนี้